Garden นะคะ วันนี้นะคะ มีงานใหญ่รออยู่นะคะ ก็คือ เพาะกล้าไว้เยอะมากเลยนะคะ เยอะมากมาย แล้วก็งอกดีด้วยนะคะ จะให้เพื่อนๆดู นี่ค่ะ งานใหญ่รออยู่ตรงนี้นะคะ กล้าพริกนะคะ อันนี้เป็นพริกชี้ฟ้านะคะ ที่ทำการเพาะนะคะ ใครที่อยากเพาะให้ได้ประมาณนี้นะคะ งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็เข้ามาดูได้ที่ช่อง Jidapa Garden นะคะ จะมีคลิปที่แนะนำเคล็ดลับวิธีการเพาะพริกให้งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเมล็ดสดนะคะ เข้ามาดูได้เลยค่ะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ อ่าเราจะต้องอันดับแรกเลย เราต้องมาทำการเตรียมดินนะคะ ก็คือเราจะมาปรุงดินให้อร่อยก่อนปลูกนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบที่ดีเป็น ต้นทุนที่ดีย่อมส่งผลต่อผลผลิตที่งามนะคะ ดังนั้นเราต้องมาทำการเพาะ ทำการปรุงดินให้อร่อยก่อน สำหรับที่ใช้อยู่ในเพจของ Jidapa Garden นะคะ ก็เลยก็คือการใช้ดินนะคะ ดินที่จะมาแนะนำก็คืออ่าอันนี้มีสองสูตรนะคะ อ่าตรงนี้เป็นดินที่นะคะ แล้วก็อ่าเติมด้วย อี เอ็ม นะคะ อันนี้เติมด้วย อี เอ็ม ค่ะ เป็นผสมขุยมะพร้าวผสมมูลค้างคาวค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะ เป็น ยี่ห้อดินเกษตรนะคะ อันนี้ก็ผสมขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้ขุยมะพร้าว แล้วก็ผสมจากวัตถุดิบ อื่นๆนะคะ อ่า พวกขี้วัวค่ะ เดี๋ยวเวลาเราปลูก ถ้าบางคนแกะแล้วปลูกเลยก็ ถามว่าปลูกได้ไหมปลูกได้นะคะ เพียงแต่พืชของเราจะไม่ค่อยงาม แล้วก็ที่สำคัญเลย ถ้ารดน้ำไปมากๆ สังเกตดีๆนะคะ ดินเขาจะแน่นมาก และถ้าแน่นรากไม่เดิน พืชก็ เจริญเติบโตไม่ดีอะค่ะ ดังนั้นเราต้องมาปรุงก่อนไปดูกันเลยค่ะ เราจะ เติมดินนะคะ ซึ่งเป็นสูตรมูลค้างคาวลงไปนะคะ หนึ่งส่วนค่ะ นี่ดินมูลค้างคาวนะคะ สองนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นดิน ขุยมะพร้าวนะคะ อันนี้เป็นขุยมะพร้าวค่ะ ดินผสมขุยมะพร้าวแล้วก็แกลบดำนะคะ ดู อันตรายมากเลยนะคะ ตัวนี้มันต้องอ่า หมักให้เขาเปลี่ยนสีก่อนนะคะ เพราะเขามีสารชนิดหนึ่งชื่อสารแทนนินนะคะ สารแทนนินตัวนี้จะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเมล็ดนะคะ การงอกของเมล็ดดังนั้นเราต้องปล่อยให้ขุยมะพร้าวของเราเก่านะคะ แล้วก็คือเอามาหมักไว้ก่อนนะคะ ถึงจะดี สังเกตดินสองส่วนนี้นะคะ จะมีส่วนผสมค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะคะ ทั้งสองส่วนนี้ผสมด้วยแกลบ คิดแกลบเผาอะค่ะ สีดำนะคะ แต่อันนี้คือผสมมูลค้างคาวค่ะ ตัวนี้ผสม ขี้วัวนะคะ หนึ่งส่วนหนึ่งส่วนค่ะ นี่สอได้สองอย่างแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะใส่ ขี้วัวนะคะ เราจะใส่ตัวอื่นก็ได้ค่ะ จะเป็น ขี้ไก่ ขี้วัว หรือว่าเป็นหมูก็ได้นะคะ อ่าอันนี้ซื้อมากระสอบหนึ่งนี่กระสอบประมาณนี้นะคะ อ่าดูก่อน นี่ เป็นขี้วัวแห้งนะคะ อันนี้ขี้วัวแท้ๆ ไม่ได้ผสมดินอะไรเลยนะคะ เป็นขี้วัวแบบเขาคัดมาแล้วอะค่ะ เอาเฉพาะขี้วัวจริงๆนะคะ เป็นขี้วัวตากแห้งนะคะ แห้งจริงๆค่ะ แห้งจนเป็นเกล็ดเลย หนึ่งกระสอบนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่อีกหนึ่งส่วนค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็คืออ่าดังนั้นดินของเราที่ใช้นะคะหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งอันนี้คนละสูตรนะคะ รวมกันก็เป็นสองส่วนนะคะ แล้วเราก็จะผสมกับอ่าขี้วัวของเรานะคะ อีกหนึ่งส่วน ต่อไปเราจะมาคลุกเคล้าดินนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาลดด้วยแบคทีเรียสังเคราะห์แสง แล้วก็น้ำหมักชีวภาพกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมลงไป ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ เราจะเทลงไปหมักเพื่อให้เขาไปละลายปุ๋ยนะคะ ไปละลายปุ๋ยคอกหรือขี้วัวของเรานะคะ อ่าบางคนบอกว่าใส่เข้มไปไหมไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราเติมลงในดินแล้วเราไม่ได้ใส่เป็นปุ๋ยนะคะ อันนี้ทำให้อ่าขี้วัวของเรา ละลายด้วย เขาเป็นจุลินทรีย์ที่ใช้ในการบำบัดในการหมักได้ด้วยนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วต่อไปไปเติม ปุ๋ยชีวภาพกันค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยชีวภาพนะคะใส่ประมาณเท่ากันนะคะ ประมาณอ่าอันสองร้อยมิลลิลิตรนะคะ เราเติมลงไปหมักดินใช้ในความเข้มข้นได้ไม่เป็นไรนะคะ ยังไม่ได้กรองอันนี้ตักมาจากถังเลยค่ะ แต่ถ้าเราจะใช้รดผักเราต้องเจือจางนะคะ ฉีดพ่นผักต้องใช้เจือจางนะคะ แต่ฉีดลงดินนี่เข้มข้นได้ไม่เป็นไรค่ะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าผักแต่ละชนิดเขาความเข้มข้นก็ไม่เท่ากันนะคะ อันนี้เราก็จะลดไป จากการสังเกตนะคะก็คือเคยซื้อ ถุงดินถุงมานะคะ แกะแล้วก็ใช้ปลูกเลย ปรากฏว่า เขาจะงามที่ช่วงแรกๆนะคะ ต่อให้เราใส่ปุ๋ยยังไงเขาก็ไม่ไม่งามอะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลย ดินจะแน่นมาก เราต้องคอยพรวนดินให้เขาใช้ไม้เสียบลูกชิ้น หรือไม่ก็ใช้ตะเกียบนะคะ จิ้มไปที่ดินนะคะ อันนี้อ่าเป็นผักในผักที่ปลูกในกระถางนะคะ
หมักไว้ค่ะ
อ่าเขาเริ่ม เดี๋ยวรอให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ แล้วก็จะมากรอกใส่ถุงช่วงเย็นๆนะคะ หมักไว้ก็ประมาณ อ่า สามสี่ชั่วโมง เดี๋ยวช่วงเย็นๆบ่ายๆแล้วค่อยจะมาทำ เขาก็จะเซตตัวพอดี ไม่
นี้นะคะเกินไป
ไม่ชื้นอาจจะอ่าตักดินใส่ในถุงปุ๋ยนะคะ ถุงปุ๋ยที่มีอ่าการระบายอากาศนะคะ แล้วก็มัดปากให้เรียบร้อย ตั้งไว้ในร่มนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยได้อย่างดีเลยค่ะ เอาไปผสม เอาไปปลูกพืชหรือรองก้นหลุมนะคะ เวลาปลูกพืชสำหรับใครที่มีพื้นที่นะคะ ทำแบบนี้ก็ดีค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายจะมากรอกลงถุงนะคะสำหรับใครที่ดูจนจบคลิปนะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามช่อง Jidapa Garden ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่ค่ะงานใหญ่รออยู่ตรงนี้นะคะ